ครับ ฮัลโหลครับ อ่า ผมเคยส่งพัสดุครับ นี่เบอร์ใครครับ อ๋อน่าจะไม่ใช่ฮะ ผมก็ว่าโทรมาหลายวันแล้ว <laughs> โอเคครับ ใช่
เขาโทรถามหาวัสดุ
เบอร์เหมือนลูกพี่มัน
ฮะ
เบอร์เหมือนลูกพี่มัน
เขาโทรถามหาวัสดุอะ
กูละตุ้มเลย
วัสดุอะไร
มันหาลูกพี่มันโทรหาลูกพี่มัน
เหรอ
โทรมาฮัลโหลครับลูกพี่ ไม่ใช่แล้วทีนี้แม่งก็ไม่โทรมาอีกแล้ว
ว่าไงครับลูกน้องไม่เล่นไปเลยอ่ะ
<laughs>
เอาไอสัตว์ลืมเปิดคลิป สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป๋าเกมส์ พาซิ่ง แต่ส่วนใหญ่ไม่ค่อยได้ซิ่ง
ก็นอนต้อง
สัตว์ทำงานดิเฮีย
เอาเหรอ
เออ ซิ่งทุกวันมันก็ไม่ได้ ไม่ซิ่งทุกวันไม่ได้อะไรหรอกที่หมายถึงอ่ะมันไม่มีตังค์เติมน้ำมันนี่แหละ
แต่เดี๋ยววันนี้นะครับ บางมีนจะพาซิ่งแทนนะ
น่า
มึงจะพูดกับกูอย่างนี้เว้ย
เดี๋ยวได้ซิ่งแน่ครับวันนี้
วันนี้ได้ซิ่งแน่วันนี้เดี๋ยวไปซิ่งรถคอกกันดีกว่าวันนี้
นี่มาเปิดรถคอกกันดีกว่าครับ
นี่มารอ
เพราะว่า
เรารับรถ
รอรับรถฮะ
สัตว์เอ้ย ปวดขี้เฉยเลยไอ้เหี้ย
อ่ะกดเกียร์ไปที่
ไม่เป็นไรตรงนี้เดี๋ยวค่อยตัดออก
กล้อง ผู้คนมีพิรุธ เอ้ยนี่มันโทรศัพท์ไม่ใช่โทรศัพท์นี่มันรถ แต่เป็นโทรศัพท์ก็เลยกลายเป็นโทรศัพท์
A few moments later.
มาถึงแล้วคนที่จะพาเราซิ่งวันนี้นะครับผม คนที่จะพาเราซิ่งวันนี้มาแล้วนะครับผมถึงแล้วเพิ่งได้รถมาเลย
เข้าไม่ได้ด้วย
เก็บรถทำงานนะรถทำงาน
ทางตัน
มีที่ให้จอดแล้วนะครับผม บางทีไม่มีแล้ว เฮ้ย เราเข้าไปหาพี่เกมกันดีกว่าครับผม เมื่อกี้ยังเห็นอยู่แถวนี้เลยไม่รู้หายไปไหนแล้ว อยู่ไหนวะ เกมอยู่ไหน เมื่อกี้ยังเห็นพี่เกมอยู่อ๋ออยู่นี่ไง โอ้ไปแอบอยู่ใต้ท้องรถ
ไม่ว่ามันวิ่งเข้ามา ว่าไอ้นี่มันกับใช่ไหม
โอ้ จากมืดมองไม่เห็นเลย
ระวังเลย
สว่างก็มองไม่เห็นอยู่ดี <laughs> มืดเลย ตอนนี้กำลังไปส่งพี่น้อยนะครับเนื่องจาก พี่น้อย
เมา
เมาแล้วก็หลับ พอหลับแล้วพี่เกมก็เป็นคนขับรถคันของพี่น้อยนะครับตอนนี้ก็นั่งอยู่คันพี่มีน ซึ่งพี่มีนก็เป็นคนขับรถมา เราก็นั่งอย่างเดียวไม่รู้ทางนะครับ มาอย่างเดียวเลย โอ้มีไฟด้วย
รถกองรถกอง รถกองมาแซงนะตรงนี้
จะแซงเราไปแล้ว มองไม่เห็นหน้าพี่เกมเลยนะเพราะว่ามันมืดมาก ไปแล้วจังหวะนี้ไปแล้ว มาแล้วมาโอ้ก็แซงไปได้แล้ว โอ้
A few moments later.
ไปกันดีๆพี่น้อยเมาหลับไปตั้งนานแล้ว
หลับไปเลย
มันหลับมันหลับมันหลับ
หนี
นะ กลับแล้วฝันดี
Run.
ขึ้นรถ
โอ้
ขึ้นรถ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 อยู่ไม่ได้แล้วอยู่ไม่ได้แล้ว
ลำบาก
อะไรนะ สับบุหรี่สับบุหรี่ยาว
ขึ้นรถขึ้นรถ
อะไรนะ อะ
<laughs> นี่เราวางแผนกันเรียบร้อยแล้ว
ยาวไปครับ เพิ่งได้เวลาซิ่ง
ยาวแน่คืนนี้
ตอนนี้ก็กี่ทุ่มแล้ว5 ทุ่มกว่าๆซิ่งตอนคืนรถมันโล่ง
ยาวแน่ กูบอกเลยยาวแน่
เดี๋ยวจะไปรบกวนคนอื่นเขา พี่น้อยเป็นไงวะ
ยาวกูบอกคืนนี้ยาวไม่ใช่เรา
ยาวไป
พี่น้อยยาวคืนนี้
1 hour later.
ไอ้สัตว์ทั้งวันแล้วไม่พากูซิ่ง
มีตอนนี้ละ กลางวันรถมันเยอะ
โอ้ ปวดเนี่ย ปกติไม่ค่อยได้ออกมาหรอกแบบนี้
เดินไปรบกวนคนอื่นเขาใช่ไหม
นานๆที
ฮะ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ว่าเดินไปรบกวนคนอื่นเขานะ
รบกวนชาวบ้านเขา กลางคืนนี่แหละดีสุดแล้ว
อ่าฮะ
ถนนก็โล่ง รถก็ไม่มี
ถามประสบการณ์ตากล้องรู้สึกไง จะหลับแล้วล่าสุดตากล้องบอกจะหลับแล้วพี่หมินว่าเพิ่งพามาซิ่ง
ขนาดขับเร็วเนี่ยนานๆทีได้ออกมา เราจะหลับไหมนะไม่ได้กำลังกั้นหลับอยู่
ก็ หลังจากที่เราได้ไปซิ่งกันมาแล้ว ก็วันนี้ก็ได้เวลาแล้วดึกมากแล้ว วันนี้ ก็ไม่มีอะไรมากนะฮะ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วกัน
ก็วันนี้ได้บางมีนทำตามสัญญานะบางมีนพาซิ่งนะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะ
สุราษฎร์ธานีครับ สะพานศรีสุราษฎร์
เจอกันในปีหน้าครับบ๊ายบายครับ
ป่ะ เฟซบุ๊กเพื่อเขาติดต่องานบ้างป่ะ
ก็ ฝากเฟซบุ๊กนะครับ บางมีนครับผม
<laughs>
ฝากเฟซบุ๊กบางมีนนะครับฝากกดติดตาม
บ๊ายบายครับ
เพื่อนๆได้ครับรับทุกคนนะ บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เราด้วย
จงภาพหลังนี่ จงภาพหลังนี่
อย่าลืมกดติดตามเพจให้เราด้วยนะครับ
ตาเบื้องหลังรู้จักได้เลย ขออะไรกัน
ไปสัตว์ตำรวจมา ตำรวจมาไป